สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมรอตุลาครับ คลิปนี้ครับตอนนี้เรามาพูดถึง คุณสมบัติของ ยางรักครับ ยางรักที่ได้จากต้นรักเนี่ยครับ มีคุณลักษณะ เป็นยางเหนียวสามารถเกาะจับพื้นหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่ประสงค์จะทาหรือถมทับ หรือเคลือบผิว ได้ดี ทำให้พื้นผิวที่ทาหรือเคลือบ ไว้เนี่ยครับเคลือบด้วยรักเนี่ย เป็นมันครับแต่แห้งครับ มันแห้งสนิท ยางรักมีคุณภาพมีคุณสมบัติคงทนต่อความร้อน ความชื้น กรดหรือด่างอ่อนๆ นอกจากนี้ครับยังมีวัสดุที่ใช้เชื่อม สมุกหรือสีเข้าด้วยกันระหว่างพื้นผิวกับวัสดุสำหรับตกแต่งอีกนะครับ งานพวกนี้เป็นงานช่างครับ ถ้าคนศึกษาศิลปะโบราณเนี่ยครับเกี่ยวกับ งานลงรักลงปิดทองเนี่ยครับ ก็อาจจะมีเรื่อง การใช้วัสดุเช่นกระจกสีหรือเปลือกหอยเข้ามาควบคู่ครับ การใช้ยางรัก เคลือบผิวหรือทาผิว บนบนสิ่งที่ต้องการทาเนี่ยครับ เขาเรียกว่า เครื่องรักครับ งานชิ้นนั้นเรียกว่าเครื่องรักครับ ผู้ที่จะทำงานนี้ได้ครับรู้จัก และใช้ยางรักเป็น ต้องเป็นช่างอีกแล้วครับ ชาวบ้านชาวไร่ชาวนา อาชีพอื่นคนทั่วไป จะไปกรีดยางผลิต ยางรัก ใช้ยางรักมาทา คงทำไม่ได้ครับ ต้องเป็นช่างเฉพาะทาง แล้วในยุคของสมเด็จพระพุทธจารย์โตนั้น เขาเรียกกันว่า ช่างรักครับ เป็นช่างประเภทหนึ่ง สังกัด ช่างสิบหมู่ครับ ช่างสิบหมู่ปัจจุบันก็คือกรมศิลปากรครับ เห็นไหมครับ การสร้างพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย เจอช่างอีกประเภทหนึ่งแล้วครับ หลายช่างแล้วครับ งานปูนปั้นลงรักปิดทองไม่ได้ทำได้ เพียงช่างคนเดียวหรือแค่สองคนครับ หลายประเภทครับ พระสมเด็จวัดระฆังจึงมีคุณค่ามากครับ ชมภาพครับ ภาพพิมพ์นี้ องค์นี้เป็นปูนปั้นลงรักปิดทองครับ งดงามครับ นี่ครับ งดงามไหมครับ ดีกว่าปูนขาวๆครับ นี่ครับ ใกล้แล้วครับ เราจะดูอย่างไร รักเก่าทองเก่า เราต้องรู้จัก รักกันก่อนครับ ว่าคืออะไร งามไหมครับ ถามใจท่านดู และสิ่งที่ผมเล่าเรื่องนำเสนอมาเนี่ย เข้าใจได้ง่ายไหมครับ ผมยังไม่ได้พูดถึงพิมพ์พระตำหนิพระเลยนะครับ ไปย้อนดูได้เลยครับ ผมไม่ได้พูดเลยครับ ศิลปะที่ล้ำค่า พระที่ศักดิ์สิทธิ์ ศึกษากันไว้ครับ เพื่ออนุรักษ์เอาไว้ครับ สำหรับคลิปนี้ จากกันไปด้วยความเมตตาครับ สวัสดีครับ